รวนหมูสับกันนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาเมื่อกี้ ต้องใส่น้ำไปนิดนึงนะคะเมื่อกี้น้ำมันแห้งไป เส้นหมูสับ กุ้ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าหนาลุงเดอ Channel นะคะ วันนี้ป้าหนาจะมาทำยำวุ้นเส้นหมูสับใส่กุ้งด้วยนะคะ ทานนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ น้ำตาลทรายแดงที่ป้าหนาละลายแล้วนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำยำกันก่อนนะจ้า น้ำตาลทรายแดงใส่ลงไปแล้วนะคะป้าหนาก็จะใส่ น้ำปลาค่ะ อันเฮากะเอาเลยนะคะ ไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ อันไม่ได้ตวงนะคะ แล้วก็บีบมะนาว มะนาวนี้ผ่าไว้ลูกหนึ่งนะคะเพื่อนๆ อยากกินนะคะ ก็ต้องทำกินเองนะคะอยู่ในต่างแดนด้วยค่ะนะคะ อัน ไม่สามารถที่จะขึ้นมอไซค์แล้วไปหน้าปากซอยแล้วก็ไปซื้อมาได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า มันจะเปรี้ยวไปหรือเปล่าคะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่นี่ค่ะ มีน้ำกระเทียมดองนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองไปมันจะออก เปรี้ยวหวานนิดนึงนะคะเพื่อนๆโอ้น้ำเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็ใส่พริกนะคะ อันนี้เป็นพริกขี้หนูสวน แล้วก็มีพริกแดงด้วยนะคะ เพื่อนๆจะ ใส่เข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คนค่ะ น้ำยำ น้ำเยอะมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าหนาขอชิมสักครู่นะคะ ใส่ น้ำปลาไปอีกนิดนึง อันนี้สูตรตามใจป้าหนาเลยนะคะ น้ำตาลไปอีกน้อยนึง เพราะดูเหมือนว่ามัน สิเปรี้ยวไปหน่อยนึงจ้ะเพื่อนๆ ใส่หมดเลย น้ำปลาอีก น้ำยำได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราใส่วุ้นเส้นก่อนดีกว่านะคะ วุ้นเส้นมาจากเมืองไทยนะคะ เพื่อนๆจ๋า ใส่ไปหมดเลยป้าหนาลวกแค่ครึ่งห่อนะคะ ใส่ไปหมดเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใส่หมูสับ กุ้งไว้ใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละ ถ้าเกิดเราคนเยอะเดี๋ยวมันจะเละนะคะ แล้วก็มีนี้ค่ะ อันนี้อย่างก็ ผักชีนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ เดี๋ยวลองมาคนกันดูนะคะเพื่อนๆ ว้าว น่ากินคือกันเด้อ น้ำเยอะมาก ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววุ้นเส้นมันจะดูดนะคะ เดี๋ยววุ้นเส้นมันจะดูดน้ำค่ะเพื่อนๆจ้ะ ลืมใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่ไปนิดนึง ใส่วุ้นเส้นเยอะๆนะคะ กินวุ้นเส้นเยอะๆ แล้วก็นี่เลยค่ะ กุ้งนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะ ตอนแรกเหมือนจะไม่เยอะนะคะ มันเยอะเหมือนกันนะคะ วุ้นเส้นป้าหนา เอาแค่ครึ่งห่อเองค่ะเพื่อนๆจ๋า สงสัยต้องได้ใส่ถาดแน่ๆเลยค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆเลยเด้อ กุ้งซื้อมาจากร้านจีนนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดซื้อในห้างมันจะตัวเล็กนะคะ ถ้าร้านจีนมันจะตัวใหญ่ๆนิดนึงค่ะ พุ่นนะ กุ้งอะ พุ่นนะ กุ้งตัวใหญ่มากนะคะ เป็นจังได้เลยคะ ยำวุ้นเส้นในต่างแดนนะคะ น่ากินบ่จ้า